สวัสดีครับ ช่างยุทธ Thailand คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีเรียงแผ่นคลัตช์นะครับ ซี เจ็ดสิบ ซี เก้าร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แนะนำติชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก็ แผ่นคลัตช์นะครับใน ซี เจ็ดสิบ นะครับ ซี เก้าร้อย นะครับ ซี เจ็ดร้อย นะครับ ก็จะ มีอยู่ประมาณนี้ครับ สามแผ่น ก็จะมีกลมสองแผ่นนะครับ แล้วก็ แผ่นแบบนี้อีกหนึ่งแผ่นนะครับ เป็นสามแผ่นนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ชุดเฟืองพวกนี้นะครับ ก็เผื่อบางทีนะครับ ใครถอดออกมาแล้ว จำไม่ได้นะครับ ว่าเรียงแผ่นคลัตช์ประกอบยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ นี่นะครับชามคลัตช์ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มจาก ใส่ แผ่นเหล็กนะครับ ที่มีเสานะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็วางลงไปใน เข้าไปในช่องก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ใส่สปริงนะครับ จะมีสปริงอยู่ สี่ตัวนะครับ เสาละตัวนะครับ ก็จะประกอบเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ จะใส่ ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวกลางนะครับ วางในลักษณะตัว เดือยเดือยแบบนี้นะครับ ลงไปข้างล่างนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ ตัวครอบอีกตัวนะครับ ที่ไว้เกาะร่องแผ่นคลัตช์นะครับ วางครอบลงไปเดือยนะครับ จะมีช่องร่องนะครับแบบนี้นะครับ วางลงไปช่องเดือยนะครับ ในลักษณะมันเดือยมัน เวลาหมุนมันจะขึ้นลงแบบนี้นะครับ เวลาหมุนมันก็จะขึ้นลงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็เรียงแผ่นคลัตช์นะครับ อ่าเริ่มเรียงแผ่นแรกนะครับ เป็นแผ่นกลมนะครับ ใช้ตัวหน้าที่เป็นผ้าคลัตช์แบบนี้ครับ แล้วอีกฝั่งเป็นหน้าเหล็กครับ เอาหน้าที่มีแผ่นคลัตช์ลงไปนะครับ นี่นะครับ จากนั้น แผ่นที่สองนะครับ แผ่นที่สองก็ เป็นแผ่นที่มีร่องแบบนี้นะครับ วางลงไปตรงที่มีร่องสปริงแบบนี้ครับ นี่นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นก็แผ่นที่สามนะครับ แผ่นกลมอีกหนึ่งแผ่นนะครับ ก็จะมีหน้าเรียบกับหน้าแผ่นคลัตช์นะครับ เอาหน้าเรียบลงนะครับ หน้าเรียบลงนะแผ่นนี้ นี่นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีแผ่น เหล็กหนึ่งแผ่นนะครับ เอาหน้าที่ เป็นรอยแบบนี้นะครับ ลงไปนะครับโดยเอารูนะครับ รูให้ตรงกับเสาสปริงนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ก่อนจะใส่แผ่นนะครับแต่ละแผ่นนะครับก็ ควรหยอดน้ำมันด้วยนะครับอันนี้ สาธิตให้ดูนะครับโดย ไม่ต้องหยอดน้ำมันมันจะเลอะนะครับ ก็เวลาเรียงก็ตามลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นแล้วก็มีแหวนล็อกนะครับแบบนี้นะครับ กด กดลงไปได้เลยนะครับ ค่อยไล่กดทีละข้างครับแบบนี้นะครับ นี่ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับเรียงแผ่นคลัตช์ C เจ็ดสิบ นะครับ C เก้าร้อย นะครับ C เจ็ดร้อย เหมือนกันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม สำหรับการเรียงแผ่นคลัตช์นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนคลิปไปดูได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับการเรียงแผ่นคลัตช์ ของพวก C เจ็ดสิบ C เก้าร้อย C เจ็ดร้อย นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ย้อนดูคลิปได้นะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับแนะนำติชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ช่างยุทธ Thailand นะครับ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ